สิ่งที่คัมภีร์เทวดาจะได้เปรียบฮัมซารอบนี้คือช่วงชก แต่ฮัมซาเองก็มีประสบการณ์ค่อนข้างใช้ได้เลย อาจจะด้อยตรงนวมเล็ก แต่ภาพรวมผมคิดว่าคู่นี้เนี่ย น่าดูมากเลย เพราะหลายคนอาจจะมองว่าคัมภีร์เทวดาเนี่ยรอบที่แล้วโชว์ฟอร์มไม่ค่อยดี แต่ว่า อย่าลืมนะว่าการที่ต้องไปชกกับ10ไอ้มดแดงอย่างเอลบรูสเนี่ยอย่าว่าแต่คัมภีร์เทวดาเลย คนไหนไปเจอมันก็ถือเป็นงานหนักหมดอ่ะการเจอฮัมซาผมมองว่าง่ายกว่าเอลบรูสแต่ถามว่าจะเก็บชัยชนะจากฮัมซาได้เลยไหมเนี่ยก็เดี๋ยวไปว่ากัน แต่โดยส่วนตัวผมมองว่าคู่นี้เนี่ยถ้าไม่เทียบกับเอลบรูสฮัมซาคืองานยากอีกหนึ่งคน ถ้าไม่เทียบกับเอลบรูสนะ คนนี้เตะชอบเตะ low kick เตะขา มีหมัดน่ากลัว ไม่ได้เกรี้ยวกราดเท่าพวก10ไอ้มดแดงหรือว่าก้าวมณีแดง ผมพอจะปฏิกืดคู่นี้ออกมาได้ นั่นเป็นเพราะว่าฮัมซาเนี่ยไฟท์ก่อนหน้านี้พอดีว่าเขาไปเจอคนตัวสูงพอดีเลย ก็เลยทำให้เราได้เห็นภาพมากขึ้นว่าอ๋อเวลาเขาสู้กับคนตัวสูงก็จะประมาณนี้ ฉะนั้นผมจึงคิดว่า คู่นี้เนี่ยฮัมซาจะเป็นฝ่ายชนะ เดี๋ยวเข้าไปปฏิกืดหาผู้ชนะให้ สมัครติดตามหน้าโปรไฟล์ แล้วเดี๋ยวเข้าไปดูคลิปกันได้เลย